ค่ะระหว่างรอรถนะคะ ก็ประมาณ6 โมง 6 โมง 10 นาทีนะคะ มืดมากเลยนะ ก็ประมาณ 3 องศานะคะ ตอนนี้ มืดมากเลยดู รอรถบัสนะคะ ดูดอกไม้เนาะ ดอกไม้สวยๆค่ะ หอมด้วยนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ อันนี้รู้สึกมันจะร่วงแล้วนะ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่เนาะ ก็จะมีคนเอาดอกไม้มาวางจัดสวนให้นะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะสลดหน่อยเนาะ มันหนาว <laughs> มันหนาวค่ะ นี่นะคะ บริษัทระหว่างรอรถนะคะ ข้างในก็มีที่นั่งที่ทีวีนะ ตรงนู้นทางนู้นสูบบุหรี่เนาะ เดี๋ยวรถก็มาแล้วค่ะ ตรงนู้นก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีสองที่นะ ข้างในก็มีนะคะ ตรงนี้ข้างนอกนะคะ เลิกงานแล้ว เห็นเครื่องบินลำนี้จ้องจะถ่ายรูปค่ะ <laughs> โอ้ เพิ่งจะ3 ทุ่มครึ่ง เงียบหมดแล้วค่ะ เงียบมากเลยค่ะ อันนี้ห้องสูบบุหรี่นะ ตรงนู้นก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้ที่อาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำนะ มาดูเมนูอาหาร
Cabin preparation. Further information will be provided as soon as possible. Passengers are requested to remain around gate number 31. We apologize for the inconvenience.
โอ้ยสนามบินนาริตะค่ะ หนาวมาก 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เงียบเหงาจังเลย